สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ แฟนๆ FC ของยายมาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายมาพามาเบิ่งสวนบักพริกค่ะ พามาเลาะสวนบักพริกเนาะค่ะเนาะ หลายมื้อหลายวันเนาะค่ะ บ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะ บ่ได้ลงคลิป บ่ได้ลงไลฟ์เนาะค่ะ ยากหลายค่ะ ยากนำเวียกนำงานเนาะค่ะเนาะ หน้าเวียกหน้างานเนาะค่ะเนาะ ยายมาก็เฮ็ดนาเนาะค่ะ ช่วงว่างหั้นก็เฮ็ดนาเนาะค่ะ บ่ค่อยได้ลงคลิป บ่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ไปไสมาไส อาจสิห่างหายไปจากหน้าจอเนาะค่ะ ออกจากหน้าช่องเนาะค่ะเนาะ หลายมื้อหลายวันอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีโอกาสเนาะค่ะ มื้อนี้มีโอกาสก็เลยมาพามาย่างเลาะสวนบักพริกที่ยายมาปลูกเนาะ ของยายมาเนาะค่ะ สวนบักพริกของยายมาเนาะค่ะ เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาเนาะค่ะ ให้เบิ่งเนาะค่ะนะ ยายมาก็บ่มีเงินเดือนพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินเดือน บ่มีรายได้เนาะค่ะ เงินรายได้ทุกบาททุกสตางค์เนาะค่ะ ได้มาจากการค้าขาย ขายผักขายหญ้าเล็กๆน้อยๆ หญ้าบ่ได้ขายค่ะ ขายผัก <laughs> ขายผักขายพริกในสวนเนี่ยค่ะ เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ประทังชีพ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ดำรงชีพเนาะค่ะ พอดำรงชีพ แล้วก็ประทังชีวิตอยู่ได้ไปเนาะค่ะ ได้บ่หลายค่ะ ได้บ่หลาย แต่ได้บ่หลาย ได้น้อยๆ แต่ก็ได้ทุกมื้อเนาะค่ะ ถ้าเฮาได้เฮ็ดเนาะค่ะ แต่ยายมาก็แย่อยู่ช่วงหนึ่งเนาะค่ะ แย่อยู่ช่วงหนึ่ง บ่ได้เฮ็ดหยังเลย ประมาณเกือบ 3 เดือน 3 เดือนกว่า เกือบ 4 เดือนเนาะค่ะ บ่มีรายได้เข้ากระเป๋าจักบาทเลย เป็นช่วงที่แย่ๆค่ะ แต่มันก็ผ่านมาแล้วเนาะค่ะ เป็นช่วงที่แย่ๆเนาะค่ะเนาะ แต่ช่วงนั้นก็ผ่านมาแล้วเนาะ ต่อไปก็คิดว่าคงสิบ่ขากเขินเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ได้เฮ็ดได้หาก็คือสิบ่ขากเขินเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ยากนะคะ ยากนำโควิดเนาะค่ะ เดี๋ยวผู้นั้นติดผู้นี้เป็นเนาะค่ะเนาะ ช่วงว่างหั้นเนาะค่ะ เดี๋ยวผู้นั้นติดผู้นี้เป็นเนาะค่ะ เป็นห่วงหน้าห่วงหลัง ห่วงหน้าพะวงหลังเนาะค่ะ ห่วงพ่อห่วงแม่ ห่วงลูกห่วงหลาน หาลางเทื่อจนลืมห่วงเจ้าของเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า ชีวิตยายมาก็เป็นจั่งซี้ค่ะ ลุ่มๆดอนๆ พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะค่ะ อันบักพริกเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งบักพริกเนาะค่ะ อันนี้บ่ได้จ่มนะคะ บ่ได้จ่ม เว้าสู่กันฟัง ยายมาก็บ่มีผู้สิให้จ่มให้ฟังเนาะค่ะ เว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนี่ล่ะค่ะ เว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟัง เว้าสู่เพื่อนๆฟัง ต่างระบายไปพร้อมเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ๋า เป็นสวนพริกของยายมาเนาะค่ะ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดเลิฟๆไลค์ๆให้ยายมาแหน่เนาะค่ะเนาะ พอได้ผ่านนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ พอได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นำเพิ่นเนาะค่ะ เฮ็ดมาก็โดนเติบแล้ว บ่ทันได้ผ่านเนาะค่ะ ยังขาดชั่วโมงเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า ไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟให้ยายมาแหน่เด้อค่ะเด้อ เอาเป็นว่าคลิปนี้ส่ำนี้เนาะค่ะ โอกาสหน้าเฮามาพ้อกันใหม่กับคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ พ้อกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ